ไปที่จังหวัดพิจิตรกันต่อนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะก็ได้มอบนโยบายการปฏิบัติราชการนะคะ แก่หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อำเภอสากเหล็กและอำเภอวังไสภูนค่ะ ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านไพบูลย์ ณ บุตรจอมค่ะ พร้อมด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรนะคะ ท่านปลัดจังหวัดพิจิตรค่ะ หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ร่วมมอบนโยบายการปฏิบัติงานให้กับหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ โดยขอให้ข้าราชการทุกหน่วยงานเชิดเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสน์กษัตริย์ นโยบายด้านความมั่นคงนะคะ ให้กับเจ้าหน้าที่ที่กวดขันเรื่องปัญหายาเสพติด การลักลอบตัดไม้ทำลายป่า การค้ามนุษย์ในพื้นที่ของตนค่ะ
ทั้งนี้ทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเนี่ยนะคะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เร่งพัฒนาส่งเสริมการท่องเที่ยวปรับปรุงสถานที่ให้สวยงามเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนดูแลประชาชนผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เตรียมพร้อมรับมือภัยธรรมชาติที่อาจเกิดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินได้นอกจากนี้ก็ยังได้เน้นย้ำกับข้าราชการนะคะว่าต้องยึดมั่นแล้วก็ธำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติแล้วก็การจัดกิจกรรมต่างๆต้องให้ถูกต้องตามระเบียบตามจารีตประเพณีความสวยงามในเรื่องของการประดับธงชาติตามสถานที่ราชการหากมีสีซีดจางขาดชำรุดก็ให้เร่งแก้ไขโดยด่วนนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะท่านไพบูลย์
ใช่ค่ะ
ณ บุตรจอมน่ารักมากๆนะคะแล้วท่านก็ยังคงมีนโยบายแล้วก็วิสัยทัศน์ที่กว้างขวางในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็เทิดทูนสถาบันด้วยนะ
ใช่นะคะ